Hyundai h one Elite ns ใครกำลังใช้อยู่และอยากตกแต่ง VIP ต้องดูกับคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ scd autoseats ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ทางด้านล่างนี้เลยครับ ครับผมคันนี้ครับยังไงครับทอม
ครับพี่บิวคันนี้นะครับก็จะเป็น Hyundai h1 ns ครับ ต้องบอกว่าคันนี้ครับเข้ามาแต่งเต็มคันเลยทีเดียว
อ๋อ ป้ายแดงด้วยเพราะว่าคันนี้ต้องบอกว่ารถหายากด้วยนะ
ถูกต้อง ใช่เป็นหายากเลย
อ่าแล้วคันนี้ป้ายแดงเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย
ถูกต้องครับพี่บิว
แล้วก็คันนี้ต้องบอกว่าจัดใหญ่จัดเต็ม VIP ทั้งคัน
ใช่เลย
อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปชมต่อด้านในดีกว่าครับ โอเคครับก็ตอนนี้เราสองคนก็อยู่ในตำแหน่งเบาะหน้านะครับแถวหน้าเลยคนขับกับคนนั่งข้างอ่ะ
ครับผม
story ยังไงครับทอมคันนี้
ต้องบอกว่าคันเนี้ยครับพี่ถึงแม้จะมีคนขับรถก็ตามครับแต่บางทีอ่าคุณผู้ชายท่านเขาอ่ะ
อ่าฮะ
ก็ได้มีการขับรถเองภายในบ้านด้วย
อ่าฮะอืม
ก็เลยอยากทำหุ้มหนังใหม่ทั้งคันอย่างนี้
อืม
ทำใหม่เพื่อให้ตอบโจทย์ในการนั่งสบายมากยิ่งขึ้น
อ่าเราต้องบอกก่อนเพิ่มเติมด้วยนะคุณผู้ชมครับ เบาะเดิมคันนี้รุ่นนี้ภายในปกติมันจะเป็นสีเบจครีมนะครับ
ครับ ถูกต้อง
บางทีลูกค้าไม่ชอบความที่มันเป็นครีมหรือเบจบางทีอาจจะสกปรกนะครับในการใช้งานในระยะยาวลูกค้าก็
ใช่เลยใช่
request สีหนังให้เป็นสีหนังโทนสีดำทั้งคัน
ถูกต้องครับพี่บิว
อ่าเป็นดำตัดครีมแบบนี้เลยสวยงามนะแล้วก็ลายฉลุตัวนี้นะเป็นลายแบบปั๊มลายแบบกราฟิกนะครับแบบใหม่จากทางร้านเลยนะครับ
ใช่
หนังเป็นไงครับทอมตัวนี้เขาเรียกหนังอะไรครับ
ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นหนังไมโครไฟเบอร์ nappa เลยครับ
อ่า
ตัวนี้เป็นหนังพิเศษเลยนะ
อ่าดียังไง
อ่าต้องบอกว่าเป็นหนังที่มีคุณสมบัติเย็น
เย็น
ต่อให้เราตากแดดอยู่อย่างเงี้ยครับจะขึ้นมาบนรถ
อือฮึ
ตัวหนังอ่ะก็จะ soft ความร้อนในตัวรถด้วย
อ๋อ
อ่า
ระบายความร้อนได้ดีไม่อมความร้อนเหมาะกับบ้านเรา
ถูกต้อง
นะครับประเทศเราเมืองร้อนเนาะตัวนี้ก็ตัดเย็บหุ้มหนังใหม่แบบนี้เลย material แบบนี้เลยโหสวยงามมากๆนะครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าอยากให้มาลองนั่งกันจริงๆนะมาดูของจริงเพราะว่าการปรับสรีระต่างๆเนี่ยทำให้คนขับนะครับเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่านั่งสบายมากขึ้น
ใช่เลยครับ
หนังเดิมมันเป็น พี ยู บางทีอาจจะรู้สึกกระด้างในการนั่งนะครับ
ใช่ แล้วนั่งนานๆแล้วเวลาเหงื่อเราออกอย่างเงี้ย
โอ้ดูดดูดเลยนะดูดเหงื่อเออแล้วก็ปวดหลังด้วยนะครับอันนี้ช่างเราก็มีการเสริมใยสังเคราะห์ต่างๆนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่
ลองดูเป็นไอเดียได้นะครับใครที่กำลังใช้รถตัวนี้อยู่นะครับอยากจะ renovate ภายในอยากจะเปลี่ยนผ้าหนังลองดูเป็นไอเดียได้ประมาณนี้เลยครับสำหรับตอนแถวที่หนึ่งครับผม ครับผมตอนนี้เราสองคนก็มาอยู่ในตอนแถวที่สองของรถคันนี้นะครับ
ครับ
คันนี้เนี่ยเอาตั้งแต่ข้างหน้าก่อนเลยนะครับที่เราเห็นเนี่ยตัวนี้ลูกค้าติดตั้งในส่วนของคอนโซล
ถูกต้องครับพี่บิว
และก็ Partition นะครับอย่างที่น้องทอมแจ้งไปอะครับคันนี้เป็นรถผู้บริหาร
ใช่ ใช่แล้วครับ
นะครับต้องการความ VIP ความเป็นส่วนตัวนะครับกั้นกลางระหว่างคนขับรถ
ใช่
แล้วก็ผู้โดยสารตอนหลัง
ใช่แล้วครับ
อ่าหรือบางทีแบบการไปเดินทางแบบโอ้โหบางที่ต่างๆโควงโควิด
อา
อาจจะยังมีอยู่นะ
ใช่ๆ
อ่าก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของการป้องกันระยะห่างซึ่งกันและกัน
ใช่เพราะว่าตอนนี้เริ่มกลับมาระบาดใหม่อีกรอบแล้ว
อ่าลูกค้าก็ให้โจทย์มาว่าต้องการความเป็นส่วนตัวก็เลยติดตั้ง Partition และไหนๆทำแล้วก็ทำคอนโซล
ครับ
ตัวนี้วัสดุเป็นอะไรครับ
ตัวนี้เป็นไม อ่า
เอ บี เอส
เอ บี เอสพลาสติก
อ่า
เอ บีเอส
คือแข็งแรงนะครับ ทนทานบางทีแบบงานหล่อไม้สมัยเก่า บางทีแบบอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบต้องการความแบบที่แบบ วี พี เบามากขึ้น
ใช่
ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะ มีช่องวางแก้ว ช่องวางของได้เลยตรงนี้
ครับผม
ตรงนี้อาจจะสามารถหล่อหล่อเป็นทีวีขึ้นมาก็ได้เผื่ออยากได้เป็นไอเดียก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่แล้วครับพี่บิว
อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกระจก temper นะหนาเลย
ถูกต้องหนา หก มิล
หกมิล เก็บเสียงด้วยนะ
เก็บเสียงครับ เก็บเสียง
อ่าเก็บเสียงนะ โอเค แล้วก็ไหนๆทำแล้วนะ ตรงนี้ก็มีการติดตั้งจอ สอง ดินนะครับ เป็นจอ Android Android ทำอะไรได้บ้างครับทอม
ใช่ครับ
เบื้องต้นหน่อย
ตัวเนี้ยเอา เอาง่ายๆเลยครับ มันเหมือนกับจอแท็บเล็ต Android ทั่วไปที่เราใช้เลยนะ
อ่าฮะ
ไม่ว่าเราจะเปิด Google Maps
อ่า
หรือเปิดเข้า YouTube
เออ
เข้าเล่นเน็ต
โอ
พวกเบราว์เซอร์
้
พวกต่างๆ พวกนี้เข้าได้หมดเลย
ทำได้นะครับ
ใช่
บางทีเรามีแบบอินเทอร์เน็ต แล้วก็แชร์ hotspot เข้าไป
ถูกต้องครับพี่บิว
เปิด YouTube เปิดอะไรได้หมด อ่าประมาณนี้เลย
ใช่เลย
ลองดูเป็นไอเดียได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปุ่มเรื่องของการปรับกระจกขึ้นลงนะครับ ช่องเสียบยู
ใช่
เอส บี ชาร์จนะฮะ ประมาณนี้เลย
ใช่ ครบครัน
ครบครันนะอ๋อมีช่องวางของนั่นนี่นู่นด้วย ครบครัน แล้วก็ต่อมาดีกว่า ที่พื้นตัวนี้ก็มีการปูพื้นไม้ลามิเนต
อืม
เป็นลายไม้
ครับ ถูกต้องเลย
สวยงามมาก
ใช่
คุณสมบัติยังไงบ้าง
ตัวเนี้ยครับ เอาง่ายๆเลยครับ หนึ่งละ เราได้ความสวยงามแล้วใช่ไหมครับพี่บิว
อ่าฮะ
แล้วเวลาเราทำความสะอาดพวกเนี้ย เราทำได้ง่ายเลย เพราะว่าเราสามารถเอาผ้ามาถูเช็ดได้เลย
ง่ายเลย โอ้ อ่า
เหมือน
พอน้ำไม่ซึมผ่านแน่นอน
พื้นบ้าน ถูกต้อง
พอเคลือบแล้ว
ใช่แล้วครับ
นะครับ หนาประมาณ เจ็ดแปด มิลเลยสำหรับตัวนี้
ใช่โดยประมาณ
เป็นไม้เอช เอ็ม อาร์ นะครับอ่า
ถูกต้องครับเป็นไม้เนื้อเขียวตัวใหม่
ตัวใหม่นะครับ กันน้ำกันเชื้อราได้นะครับไม่ต้องกังวลใจในการใช้งานระยะยาวนะครับ
ครับผม ถูกต้อง
โอเค แล้วก็มาต่อที่พระเอกของตัวรถคันนี้เลย ก็ติดตั้งในส่วนของเบาะเก้าอี้
อ่า
วี พี นะครับตัวนี้เบาะ
ใช่ครับ
วี พี เนี่ย การปรับปุ่มต่างๆ จะอยู่ที่เท้าแขน อ่ะ ด้านในเลย
เอ๊ะตอนนี้ไม่น่ามองไม่เห็นเลยเพราะมันอยู่ข้างใน
เปิดให้ดู ไม่มองอ่าไม่เห็น ด้านใน เห็นไหม
อ่า
ด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้เลย
นี่ครับ
ปุ่มเนี้ยปรับไฟฟ้าได้ หก ทิศทาง ไม่ว่าจะเป็น เอนนอนลองน่องเลื่อนหน้าถอยหลัง สามารถปรับ
ครับ
control ตรงนี้ได้ และยังมาพร้อมกับเป่าลมร้อนลมเย็นในตัว นวดก็มีเหมือนกัน เป็นนวดแบบไหนถุงลม
อ่ามีครบมันถุงลมเลย
เออ
อ่า
ด้านหลังได้ หรือถ้าไม่นวดเราก็จะปรับแค่แบบ
นี่ครับ
lumbar support
อ่า
ด้านหลังอย่างเดียว
ใช่ทำสามารถทำได้เหมือนกัน
ในการเดินทางก็ได้ ทำได้เหมือนกันนะ อ่า แล้วก็พวกสรีระต่างๆ control ต่างๆ ก็คือมีแผงปรับแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านในอย่างเงี้ย ก็จะเป็นช่องเสียบ ยูเอสบี
ตรงนี้ก็เป็นใช่ จะอยู่แอบอยู่ตรงนี้อ่านิดนึงอ่า
อ่า แอบอยู่นะบางคนแบบ ไอ้ตรงขนมไม่ใช่ไอติม
มองไม่เห็น
จะพูดแบบว่าลูกอม เออ ลูกอมก็วางกินขนมอะไรก็วางนี้ได้นะฮะประมาณนี้นะฮะ
<laughs> ใช่แล้วครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะ แถวหลังสุดเนี่ยก็ลูกค้าก็เอาแถวสามออกไป แล้วก็เก็บแถวสี่ไว้ แถวสี่ก็จะเป็น
ใช่
แปลงทรง
ถูกต้องครับพี่เบล
นะครับตัดเย็บหุ้มหนังใหม่นะครับเพิ่มเท้าคงเท้าแขนแล้วก็
ใช่ มีรองน่องอะไรด้วยนะอ่าถูกต้อง
เอ่อเพิ่มพักน่องไปด้วย อ่าลองดูเป็นไอเดียได้สำหรับรถคันนี้กับ Hyundai Elite ns
ครับ ถูกต้องครับพี่
h one Elite ns เนาะโอเคประมาณนี้เลยครับ โอเคครับแล้วนอกจากการตกแต่งภายในที่เป็น VIP แล้วนะยังมีอะไรอีกเพิ่มเติมนะน้องน้องทอม
ต้องบอกเลยว่าตัวหน้าครับมาเดิมๆประตูเป็นประตูแมนนวล
อ่า แมนนวล
ใช่ครับตอนนี้เราทำเป็นประตูไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว
อ่าเรามีการปรับเปลี่ยนให้มันเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนของฝาท้ายเราก็มีแปลงให้เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันหากเพื่อนๆใครใช้รุ่นนี้อยู่จะรู้ดีว่าบางทีบางทีการเปิดประตูเนี่ยประตูค่อนข้างหนัก
ใช่ ถูกต้องเลย
อ่าก็มาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าได้จากที่เรานะครับ
ดีกว่าครับสะดวกสบาย
สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยหากเพื่อนๆท่านใดชอบผลงานตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับ Hyundai เป็น h one Staria Kia Carnival หรืออะไรก็แล้วแต่อยากเข้ามาปรึกษาหารือสามารถติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างครับทอม
ไม่ว่าจะเป็น Facebook scd autoseats นะครับ ไลน์ แอดหรือแม้กระทั่ง YouTube อะไรก็มีครบหมดเลยเบอร์โทรอะไรเดี๋ยวขึ้นขึ้นไว้ให้หมดเลยครับ
YouTube Channel ครบหมดเลย อ่าเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันหรือจะเบอร์ตรงก็ติดต่อได้เลยตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะเองหรือจะมาชมผลงานจริงที่โรงงานของเราพญามณฑาตบางขุนเทียนซอยสองหาไม่เจอเดี๋ยวผมขึ้น
ครับผม ถูกต้อง
location ไว้ให้วันนี้บิวและทีมงานแล้วก็น้องทอมต้องต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ